กิดกิดหน้าบ้านตัวหนึ่ง
มามามาตรง รถไฟ
ใครอยู่อย่าทานนะเดี๋ยว
ข้างหน้าข้างหน้ารถไฟนะรถไฟรถไฟรถไฟ
ตายสองตายสองตายสอง
ขวาตายโอเค
วางระเบิดให้หน่อยแล้วอย่าเล่นอยู่ในบ้านอย่าเล่นขี้ขาดนะเออขี้เปียกไง
กู้หมดยัง
เออ อย่าเล่นพกบอมนะอย่าเล่นของเกรียนนะพวกเราอะ
อ่าผมไม่มีพกบอม
All right, let's move out.
ก็
ไปแล้ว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 ตายก่อนได้เปรียบโอ้ยตัววิ่งวิ่งอะไรช้าจังวะฮะ กิดโมกหน่อยเอ้ยไม่ใช่
ไม่บันไดบี
ไม่ใช่หรอก
บันไดบี บ้านมันบันไดตัว
สวยใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
หมดยัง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 
เฮ้ย
หลังหลังมาหลังมาหลังมา
ทางซีหนึ่งทางซีหนึ่ง ทางซีเป็นรถบี
เฮ้ยเข้าบ้านเราไดเลื่อนไดเลื่อนไดเลื่อนข้างหลังข้างหลัง
โอ้สองสอง
สองตัวเหรอ
สองสอง
ลืมเปิดไมค์
โอ้โห
ไม่ได้หรอกพี่
ทางตันเจอรถไฟ
เออว่าสงสัยต้องปิดบอร์ดจริงว่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไปก่อนได้เปรียบครับผม
ส่ง สงสัยต้องปิดบอร์ดจริง
Double kill.
Power off ปิดบอร์ด
คณะอิสระ
อืม ต้องต้องปิดบอร์ดเลยอ่ะรู้สึกว่าถ้าถ้าเปิดบอร์ดไว้แล้วแบบเครื่องเครื่องมองไม่ ได้
Bomb has been planted.
หน้าเองรางรถไฟรางรถไฟกลาง
รถไฟเอาไปแดก ไม่จริงเหรอ เฮ้ยอยู่นี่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 
ไอ้ยา โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเออโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ
อุ้ยระเบิดเบ้า
เออ
Bomb exploded.
สูสีสูสี ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
Mission success.
สู้ๆเขานะบอกไว้ก่อนนะเขาตึงนะพวกเนี้ย
All right, let's move out.
เร็วเร็วเล่นปืนกลอ่ะปืนกลอ่ะปืนกลอ่ะเออ อืม
ที่เดิมนะ
ไปดิไปดิไปดิลิงขึ้นดิลิงขึ้นดิโอ้โห
บ้านมัน
ชิดชิดชิดโทษทีโทษโทษโทษ
ถึกจังวะ เจ็บเป้าเจ็บเป้า
บ้านมันบ้านมันสไนบ้านมัน
เลือดโยนไปแล้วเลือดโยนไปแล้ว
หลัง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  หลัง
อ๋อ
หลังนะหลังนะหลังนะ
หนึ่งหนึ่งนะ
อะ ผมมองไม่เห็นกล่องเลือดอะ จบเลย
เออบักบักบัก
Double kill.
สูสีครับสูสี
สวยนะสวย
เราไปวัดสไนดิ
เฮ้ยอย่าเล่นกลไป
ทางสี่อ่ะ
Let's go.
ไม่ไม่พี่พี่อ่ะ
ไม่ไม่แกแก แกช่วยพวกนี้ลงก็ได้ช่วยทางลงพวกนี้พอไม่ต้องไปวัดตรงสไน
งั้นพี่ไปวัดทางสี่ก็ได้นะ
อ่า เดี๋ยวพี่วัดเองเดี๋ยวพี่วัดเอง รีบลงเร็วๆแล้วกัน
มุมซ้ายมุมสไนฮะ
ไปดิไปดิตามเพื่อนดิตามเพื่อนดิ
มี อ้าว
รถไฟรถไฟรถไฟ
เอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ในเอในเอที่วางเอตัวนึง
กำลังไปช่วย
Helmet protection.
สวยสวยสูสีสูสี ยิงเขาไม่แตกเนี่ยอู้หัวแข็งแรง ลั่นสี่ครับผมลั่นสี่ทุกปืนเลย ลั่นสี่ระเบิดสูตรนะครับ เพราะว่าใส่เบเล่ลั่นสี่อยู่แล้วเนี่ย ไปไปไปลงลงแล้ว กิดกิดหน้าบ้านตอนนึง
มามามากำลัง รถไฟ
ใครอยู่อย่าทานหน่อยเดี๋ยว
ข้างหน้าข้างหน้ารถไฟนะรถไฟรถไฟรถไฟ
Headshot.
ตายสองตายสองตายสอง
ขวาตายโอเค
วางระเบิดให้หน่อยแล้ว
กู้หมดยัง
เขาอยู่ไหน
อยู่กับผมอยู่กับผม
อยู่ตรงนี้
อยู่กับผมไงมาในบีอ่ะตายยัง
โอเค
ติดอะไรวะ
แม่น้ำนะเอาน้ำปล่อย
อ่ะแม่ใครมาเนี่ยฮะ ยิงหน่อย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 
มีสองสอง
Bomb has been planted. Triple kill.
เสี่ยวรถไฟ
กู้แล้วนะฮะกู้แล้วนะ
แก้แล้วพี่แก้แล้วแก้แล้ว
กูไหวปะเนี่ย หนังเหนียวหนังเหนียวหนังเหนียว สูสีครับสูสีอ่าทำไมวิ่งไวจังครับวิ่งตัดมุมครับผม อันนี้คือการวิ่ง
Bomb exploded.